แทนแทนสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวไก่ ก็จะอารมณ์ประมาณนี้แหละ เพราะว่าจะไปธุระบ่ได้เอียงมากมายกินข้าวก่อนพี่น้องมาเด้อมาเด้อก๋วยเตี๋ยวไก่จ้าฮ้อนๆ หิวข้าวกันหิวโอ้ยจนสั่นพี่น้องเอ้ยข่อยอะ ย่ามหิวโอ้บ่ได้ได้ซ้อนเบี้ยวมาอีกแล้ว ซ้อนดีบ่เอาได้แต่ซ้อนเบี้ยวๆนี่ล่ะ <laughs> ล้น สนามก่อนเด้อ อืม นี่ยัง อืม อืมไอ้จื้อบ่อน้ำส้ม มันคน ใส่มะระใส่โหระพา เจ้านี้โหระพาน้อย โหระพาน้อยๆแม่น้อยอันพี่น้องอันหอมๆแม่อื้อน่ะ มาเด้อมาเด้อ เสียงก็สิไปแล้วล่ะอากาศเปลี่ยน อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพให้ดีนะคะทุกคน พากัน กินน้ำอุ่นหลายๆเพื่อหนาวกับผิงไฟเด้อ หาเสื้อผ้าอุ่นๆใส่ เฝ้ากินเฝ้าแล้วสิไปทุลงทุละ หลายอย่างมื้อนี้ อืม หอมไหมเว้ย ตะแคงขาดให้พี่น้องเบิ่ง อืม ไม่มาหรอกไม่ ไม่ อืม อืม อ๋อพริกก็บ่ได้ใส่หลายคือสีฟูๆเส้นเล็กจ้ะเส้นเล็ก อืม โหระพาหอมหอม โหระพาหน่อย หอมแห้ง น่าจะเป็นโหระพาปลูกเอา ถ้าโหระพาซื้อใบมันจะใหญ่ๆมันก็หอม ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่ได้เบิดจ้ะ บ่มีเบื่อ หนังไก่ ของแซ่บ คิดซะว่ากรุงเทพหนาวเนาะ หมองอื่นบ่เหลือ ถ้ากรุงเทพหนาวเนี่ย แถบอีสานนี่สิบกว่าองศา ลมว่อยๆทั้งลมทั้งฝน บางหม่องฝนรินพร้อม เมื่อวานก็แค่ตีนไก่มันเนี่ยแค่ตีนไก่ เมื่อวานตีน เมื่อวานตีนใหญ่วันนี้ตีนน้อย เพิ่มคอลลาเจน <laughs> โอ้ เดี๋ยวแต่ว่าสิบ่ปรุงเผ็ด เผ็ดคือเก่า อืม อุ้ย พี่ปุ้มแม่ขอน้ำหน่อยลูก
ได้ น่าจะกลับแล้วใช่ไหมคะ
แก้วป๊าป๊ามาเลย
ถ้าป๊าป๊าคือโค้ก
ขอบคุณค่ะ มาบ่ปรุงเผ็ดเบิ่งพี่น้องเบิ่งน้ำดู เผ็ดคือเก่า ว่าจะกินเบาๆ เมื่อวานก็ว่าจะตำบ่เผ็ดกับเผ็ดคือเก่า มือหนักคัก พริก พริกของเขาเจ้าเอง บ่แม่นพริกแบบสำรับสำเร็จรูป หมด น้ำบ่ เผ็ดจังได๋ก็สดน้ำคือเก่า อันว่าตำบักหุ่งกันพี่น้องเผ็ดเผ็ดแต่ก็สดน้ำมักสดน้ำนะ ไม่แห้งจ้ะ ตำบักหุ่งเนี่ยสดน้ำแบบอื้อปลาแดกข้าวเส้นพี่น้อง อ่า โอเค ฝากไปเฮ็ดทุลงทุระพี่น้องขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุขูสุขคนเก่าคือเดิมนะคะเด้อขอให้ร่ำขอให้รวยสวัสดีค่ะ